สวัสดีค่ะ กราบเรียนท่านคณะกรรมการและพี่น้องชาวอำเภอพรเจริญสุคนค่ะ ดิฉันนางสาวออนอุมาอรัญญวาทชื่อเล่นชื่อน้องออแอสังกัดโรงพยาบาลพรเจริญนี่ค่ะหน้าตาของคุณหมอพรเจริญนะคะ บทเพลงที่นำมาวันนี้กอดแล้วบอแตง ขอเชิญชมความสนุกสนานได้เลยค่ะ น้องโดนพี่กอดโดนพี่กอดเมื่อคืนฟัง ลำยืนคอยต่ำกับจากฟังลำด้วยกันสองคน พี่จูงมือน้องมาที่ศาลาข้างทางรถยนต์ นั่งคุยกันอยู่สองคนน้องก็โดนพี่กอดฟรีฟรี แก้ตัวด้วยคำซึ้งใจพร้อมกับให้ถ้อยคำสัญญาลำพันต่างๆนานาเมื่อพร้อมจะมาขอแต่งทันที ขอเพียงได้กอดเพียงได้กอดสักหน่อยคืนนี้ ลงไว้วางใจพี่เลยเสียฟรีโดนพี่กอดเต็มเต็มป้ายเต็มใจไผ่แขนพี่ซ้ายสอดใจย้อนว่าหลงเสื้ออา เสื้ออายจนหมายมือแต่งงานกอดมือนั่นมือไม่บ่มาหาส่วนของมีราคาแม่นพ้นป่าบ่มาไกล โอ้หัวใจพี่เอ๋ยหัวใจลืมง่ายจริงเนาะ กอดแล้วให้รอ ให้รอไม่มาขอแต่ง เนื้อเนียนน้องนางทุกอย่างที่แพงแพงแพงได้กอดฟรีแล้วลืมคำว่าแต่งพี่แสดงหรือจะแกล้งทำลายเสียที่ใดงมง่ายกับพี่เสืออีหลีจังใด จังใดยอมอายสุแนวกอดน้องแล้วจังมันพ้นทำเสยทำทรงเป็นเลยเลยหวานบ่เคยแค่นออาย ไหลพี่ก็ได้ชม เลื่อนผมพี่ก็ได้บาย ไหลพี่ก็ได้ชม เลื่อนผมพี่ก็ได้บายแก้มเนียนพี่ก็ได้จับ เอวกระชับเข้าไปกอดแนบกาย ไม่รักหรือจะยอมง่ายง่ ไม่รักหรือจะยอมง่ายง่ายดูใจอายบอกมาใหญ่ดี เสียฟรีจอยเพราะแพ้หลังค่าคืนในดาวจะฟ้า แจ่มฟ้าน้ำตาย่อยบ่เศร้า ขึ้นหอดเจ้าผู้เคยป้อนมือบาดกอดเราลืมนอสร้างบ่เป็นแค่นออายเออ ไหลพี่ก็ได้ชม เลื่อนผมพี่ก็ได้บายไหลพี่ก็ได้ชม เลื่อนผมพี่ก็ได้บายแก้มเนียนพี่ก็ได้จับ เอวกระชับเข้าไปกอดแนบกาย ไม่รักหรือจะยอมง่ายง่าย ไม่รักหรือจะยอมง่ายง่ายดูใจอายบอกมาใหญ่ดีเสียฟรีจอยเพราะแพ้หลังค่าคือในแจ่มฟ้า แจ่มฟ้าน้ำตาหย่อยบ่เศร้า ขึ้นหอดเจ้าผู้เคยป้อนมือบาดกอดเราลืมนอส สร้างบ่เป็น แท้นออายเออ
ขอเสียงให้กับปรบมือให้กับนักร้องสาวเสียงท้อแท้อ้อแอออนอุมาครั
สวัสดีค่ะ
บ กอดแล้วบ่แต่งพนาพนวานะ กอดจะซื้อกับบ่แต่งก่อนเนาะ
ข่อยอันฟังมาเบิดเพลงข่อยมายานทาสุดท้ายนี่ละ ข่อยยานเวทีข่อยห้าง ลีลารัดเหลือรับประทานจริงๆนะครับอันนี้เป็นหน้าตาของคุณหมอจากโรงพยาบาลพรเจริญนะครับเป็นจังซี่ละเด้อคุณหมอบ้านเฮา
สวัสดีคนไข้เบาหวานทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ทักทายกันนะครับผมสำหรับคนไทยกับคุณหมอเนาะ คุณหมออเอนะครับผม ที่จริงมันต้องของคำว่าแหล่เนาะนักร้องสาวโตแหล่ๆอ้อแอออนอุมาสิใครเนี่ย นะครับผมสำหรับดอกไม้นะครับพวงมาลัยน้ำใจนะครับทางด้านซ้ายของเวทีนะครับผมสามารถซื้อแล้วก็จับจองได้นะครับเป็นขวัญเป็นรางวัลเป็นกำลังใจให้กับนักร้องในค่ำคืนนี้นะครับผม นักร้องท่านที่สี่มาไหมเนาะนี่เนาะ เป็นจังไงครับหมอเจิดมังหานี่
โอ้ประทับใจมากประทับใจมากลีลาไม่ธรรมดานะครับ
พิเศษบ่ใส่ไข่พร้อม
ครับ ข่อยยังงันตกใจบ่ท่านเศร้ากับท่าสุดท้ายแล้วอยู่ว่างัน
หัวใจสีไหวมันถอบ่เคยพอจ้ะ
เสียดายถ่ายรูปบ่ท่าน
<laughs>
สิไปบอกให้เมียอยู่บ้านฝึกท่านี่อยู่ดอก
ตายพอดีละเมียเจ้าข้างเรื่องครับ
สวัสดีครับสวัสดี
นะครับโอกาสต่อไปขอเชิญพบกับนักร้องสาวเสียงวันเพ็ง บุญเสงพึ่งทอง กับบทเพลงที่มีชื่อว่าเกี่ยวข้าวดอ รอแฟนครับ
ค่ะก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอพรเจริญเนาะค่ะและคณะกรรมการทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ฉันแม่บุญเสงพึ่งทองมาจากตำบลสีชมพูเนาะค่ะมาลองเพลงเกี่ยวกระดอรอแฟนเชิญชมค่ะเชิญรับฟังค่ะ ความรักเราคบมาตอนลมหนาว ผู้เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวได้ข้างกายมีแค่ต่อไป อยากรู้ใจคนเสียใจ ยังหมด สัญญา สิ้น เคียงข้างแต่น้องต้องยืนเดียวได้ข้างกายมีแค่ต่อฟางอยากรู้ใจคนเสียใจ เป็นยังบ่จำสัญญา สัญญาอยู่หน้าปีนั้นสัญญาอยู่หน้าปีนั้นเฮาคุยกันอยู่ข้างคนคอยคำสาบานก็ผ่านจ่อยๆลงในจิตมาพ่อจะดามข้าแล้วรถสองแถวพายไก่ห่างบอกว่าไปหางานรับจ้างเสร็จแล้วสิหวนคืนน้องมายืนส่งต่อเกี่ยวก็รอรายอยู่ที่อายุ ลุงคงลงจุยอยู่บันได ไปหอนคำคนลือต้องเกี่ยวบาดมือเก็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอยู่ในเมืองหลวงเลิงล่าลอยหน้าลอยตาความสาวเที่ยวบาทุกคืน อายคงลืมลืมน้อสัญญาข้าวดอทิ้งกันรอสะอื้นคงเกี่ยวข้าวดอร้ายพาใจกลับคืนคงเกี่ยวข้าวดอร้ายพาใจกลับคืนถ้ามีคน นช่วยส่งข่าวมาให้รู้ตัว อย่าจ่อยนางคอยพันจออย่าจ่อยนางคอยพันจอเจ้าเขาดอรอไอมิดมีไอหมูเขาเที่ยวมานังกียังหยอผู้บ่าวให้เกี่ยวข้าวไปน้ำไหลออกลาปล่อยปักหากระผสมแกงแหงลงไปที่แสงที่ใสนอ ดึงห่วงเขาดอ แล้วบ่ อายเออ ขอบคุณค่ะโอ้ยหลงซีนจนได้เนาะ โอ้ยเป็นอย่างนั้นค่ะเนาะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักร้องสาวเสียงเดินเพลงบุญเสงพึ่งทองครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กับบทเพลงเกี่ยวข้าวดอรอแฟนว่าเป็นเกี่ยวข้าวใหญ่แล้วบ่พี่
จ้า
ส่งไปทั้งนั้นล่ะ
จ้า